ผู้บัญชาการภาคสองนำทีมตรวจสอบอาคารผับมรณะระทึกไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพร้อมด้วยนายตำรวจในพื้นที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานเขตสองชลบุรีเข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด แต่ระหว่างเข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุปรากฏว่าได้เกิดมีเปลวเพลิงประทุขึ้นมาบริเวณหลังคาอีกครั้งจึงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องถอนกำลังออกเพื่อความปลอดภัยเบื้องต้นจากการตรวจสอบยืนยันว่าทรัพย์สินภายในอาคารเสียหายเกือบทั้งหมด พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ กิจจาหาญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าจากกรณีตรวจสอบภายในอาคารพบว่า ทรัพย์สินภายในเสียหายเกือบทั้งหมดวัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในฉนวนซับเสียงอุปกรณ์ต่างๆเวทีรวมถึงบริเวณฝ้าเพดานชั้นบนส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นั้นอยู่ในระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุแต่ระหว่างการตรวจสอบนั้นเกิดมีเพลิงปะทุขึ้นมาอีกครั้งจึงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ สำหรับป้ายทางหนีไฟจากการตรวจสอบจากรูปเก่าพบว่ามีติดแสดงอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวอาคารเมื่อเข้าไปตรวจสอบพบว่าที่ประตูไม่พบกุญแจคล้องล็อกอยู่ซึ่งยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีกุญแจใส่อยู่หรือไม่ในระหว่างเกิดเหตุไฟไหม้ซึ่งจะมีการตรวจสอบอีกครั้ง ส่วนการสอบปากคำนั้นได้มีการเชิญพนักงานทุกคนรวมถึงช่างไฟที่เข้ามาซ่อมไฟและพยานที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงเจ้าของร้านไปสอบปากคำทุกคนแล้วและจากการตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่โยธาอำเภอพบว่าร้านดังกล่าวขออนุญาตก่อสร้างเป็นร้านอาหารแต่ปรากฏว่ามีการก่อสร้างเพิ่มเติมในลักษณะปิดทึบซึ่งถือเป็นการต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครับก็พบว่าสถานที่ภายในเนี่ยถูกเพลิงไหม้นะครับได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับทั้งตัว วัสดุที่ใช้ตกแต่งนะครับฉนวนกันเสียงโต๊ะ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเวทีและรวมถึงบริเวณฝ้าเพดานชั้นบนครับและตัวโครงสร้างก็ได้รับความเสียหายการยุบตัวนะครับการแตกตัวของโครงสร้างครับ
เบื้องต้นทราบสาเหตุหรือยังครับว่าจุดเพลิงไหม้นี้ เกิดมาจากจุดไหน
ครับครับยังครับตอนนี้ก็ยังตรวจไม่เสร็จพอดีเมื่อกี้เข้าไปตรวจปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามีควันพุ่งขึ้นมาบนหลังคาเลยถอยมานิดนึงก่อนครับรอรอจังหวะนิดนึงแล้วจะเข้าไปตรวจในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็
คือครับหน่อย
แล้วก็เอ่อในส่วนของเอ่อทางทางออกทางหนีไฟเนี่ยมีป้ายบอกกำกับชัดเจนไหมครับว่าเป็นทางหนีไฟ
ครับจากจากดูผมดูจากรูปเก่านะครับซึ่งเอาไปแสดงครับมีป้ายเขียนว่า exit อยู่ทางด้านท้ายสุดของของบริเวณนั้นก็เลยเข้าไปดูนะครับแล้วก็ไปดูนิดนึงว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงก็มีประตูแต่ว่าพบว่ามีการเปิดกุญแจ ครับแต่ว่าไม่ทราบว่ากุญแจนั้นใส่และถูกถอนออกเนี่ยก่อนหรือหลังจากเกิดเหตุนะครับอันนี้ต้องต้องสอบสวนในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็สอบเราเอาพนักงานร้านทั้งหมดทุกคนสิบกว่าคนไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจทั้งเจ้าของร้าน
มีการสอบ
รวมและรวมถึง ช่างที่มาทำการซ่อมไฟช่างที่ทำการก่อสร้าง รวมถึงญาติของผู้เสียหายครับและตัวผู้เสียหายเองครับกำลังไล่สอบปากคำอยู่ครับ
ทางเจ้าของผับเนี่ยได้มาชี้แจงหรือยังครับว่า
ครับมาตัวนี้อยู่ที่สถานีตำรวจครับอยู่ระหว่างการสอบสวนปากคำอยู่ครับ
เบื้องต้นเขาพูดว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าเปิดเป็นได้รับอนุญาตให้เปิดขออนุญาตก่อสร้างอาคารเปิดเป็นร้านอาหารนะครับ
ผู้การช่วยบรรยายตรงทางเข้าออกฉุกเฉินให้หน่อยว่ามันมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างนะฮะตรงนั้น มีการล็อกปิดตาอะไรบ้างไหมฮะตรงนั้นจากการที่เข้าไปดู
ครับก็พบว่าพบว่าว่า พบว่ามีกุญแจล็อกนะครับแต่ว่ามีการถอดของตัวล็อกออกจากตัววงกบนะครับอันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าการถอนถอนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนะครับขอขอดูในรายละเอียดในการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วในส่วนของการสร้างล่ะคะผู้การคะผู้การบอกว่าตรวจสอบแล้วยังว่าถูกต้อง
ครับ การสร้างการสร้างของตัวอาคารนะครับเป็นอาคารที่ขออนุญาตก่อสร้างเป็นร้านอาหารแต่จากการตรวจสอบร่วมกับช่างโยธาและทางอำเภอพบว่ามีการต่อเติมอาคารนะครับต่อเติมอาคารปิดเป็นอาคารปิด นะครับขอต่อเติมผิดแบบโดยไม่รับอนุญาตครับ
การเปิดมานานหรือยังคะผับ
เปิดได้ประมาณเดือนกรกฎาคมมิถุนายนครับประมาณปลายมิถุนายนครับ
เดือนปีนี้เหรอคะ
ครับปีนี้ครับหลังจากโควิดที่เปิด
เดือนเดือน การต่อเติมผิดแบบนี้คือเป็นเป็นยังไงนะคะผู้การ
เดิมก่อสร้างก่อสร้างตัวตัวตามแบบที่ยื่นไว้นะครับเป็นตัวอาคารต่อมาก็มีการสร้างปิด ปิดเดี๋ยวถึงก็ปิดกระจกปิดอะไรครับล้อมรอบครับ ทำให้เป็นลักษณะที่ผิดแบบนะครับแล้วก็ต่อเติมตัวต่อ
ตอนนี้ทราบต้นเพลิงยังครับผู้การว่าจุดไหน
ในการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ามีเพลิงลุกขึ้นทางด้านซ้ายของเวที นะครับบริเวณฝ้าเพดานหรือบริเวณแอร์ทางด้านซ้ายก็เกิดกลุ่มควันขึ้นก็ไฟพุ่งออกมาครับแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าสาเหตุอะไรนะครับต้องขอตรวจ
เห็นว่ามีการซ่อมบำรุง
ครับเมื่อวานเห็นว่าจากการสอบสวนนะครับว่าเมื่อวานมีการซ่อมเรื่องไฟครับ
คาดว่าใช้เวลานานไหมคะ
อันนี้ต้องเดี๋ยวขอทางพิสูจน์หลักฐานให้เวลาทางพิสูจน์หลักฐานนิดนึงครับเพราะว่าต้องลงรายละเอียดเยอะครับเพราะว่ามีรายละเอียด ในที่เกิดเหตุเยอะครับ
ผู้การคะจุดที่มีพยานบอกว่าเป็นได้ยินเสียงระเบิดสองครั้งสอดคล้องกับจุดที่ซ่อมไฟตรงนั้นไหมคะ
อย่างนี้ครับเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นหลังนะครับจากการสอบแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นการระเบิดแล้วเกิดไฟลุกเป็นการเกิดไฟลุกและควันขึ้นก่อนหลังจากนั้นมีการระเบิดขึ้นซึ่งการระเบิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดได้หลายหลายสาเหตุครับ
อืม อืม ค่ะ
อย่างเช่นการความร้อนเกิดขึ้นหรือการอากาศเข้าไปอะไรลักษณะการกลุ่มควันต่างๆแต่อันนี้ยังไม่ฟันธงว่าเกิดระเบิดเพราะอะไรนะครับก็รอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอีกทีครับ
อ่า โอเค
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน